เขาเปลี่ยนมาเล่นโลมแล้วว่ะเอาวะ คนที่วิ่งหนีศัตรูในวันนั้นจะมาวิ่งไล่ควิดศัตรูในวันนี้ว่ะเอาวะ
เอาแล้ว
ใช่ป่ะกาลี กาลีที่วิ่งจิกเท้าในตานั้น
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
รอบนี้เขาจะมา ไล่หวดคนอื่นในตานี้
แล้ว
สู้กับศัตรู
แล้วคนที่วิ่ง
ลาวิ
ไปด้วยกัน
ไล่หวดคนอื่นในตานั้น
ลก็วิ่งแทนไง
แล้วคนที่หวดไล่หวดคนอื่นในตานั้นก็มาวิ่งไล่หนีคนอื่นดัน
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ใช่สลับกันดิ สลับกันหนีไง
แล้วคือต้นเกมผมกับคาเฟนี่ใครจะชนะมาเลยเนี่ย
พี่นะด่าว่าคาเฟ่
ผมก็ว่าอะไรวะ
<laughs> พี่ว่าคาเฟ่ว่ะเชื่อพี่ป่ะ
มา มาวัดกับกูนี่ มาเออ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สัก
ซอย ซอย
เอาดิ
หน่อย
ซอย
เอาดิลิงเอาปะล่ะ
หนีทำไมอะเราอะ
ลิงเอามัน
ลอยไปได้
เฮ้ยเฮ้ยแรดโอ้ว้าวมาตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
เสร็จไปหนึ่งใครแน่ก็เข้ามา พลังแพนด้า
ไม่รู้เรื่องเลยอุ้ยร้องตรวยเลย
เดสต้ามา
เวทแดงไหมเวทแดงไหม
มันให้กลวยเลยอ่ะ
ลากเข้ามา
เอ๊ะกลวยอบตราคาแพงอยู่นะ ขายได้
แพงเหรอ
ขอเช็คระยะ
หนู
เอามันปะล่ะ
หน่อย
เออ
เอามันก็
สวยทำดี ไป
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เก็บไก่แล้วไง
จะเดินติดกำแพงไปอีกนานไหมนะมาเร็ว ไม่รอรับนะ บางกว่าเยอะ
แล้วคือเน็ตไหลไง
เอาปะล่ะ
An enemy has been defeated.
ลิง ลิง ลิง
วัด
โอ้โหลิงมันจะตายแล้วว่า
Executed.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมงง
ลิงมันจะตายแล้วมัน flicker
เพราะว่าผมไม่
แผลเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
หนีผมอ่ะโหเอ้ ยแล้วนาคอสก็มาช่วยมัน
หัวขาเขาให้
ดูดิโอ้โหแต่ละตัวเลือดแม่งโคตรแบบ ว่าไม่เต็มอิ่มเลยอ่ะเลือดมันไม่เต็มอิ่มอ่ะ
งงว่ะเซ็งเลยว่ะโอ้ เน็ตไหลต้องจะเดินเข้าป้อม
ป้อมไม่ใช่ safe zone นาคอสจะผ่านทางนั้นแหละ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เลือดมาประมาณครึ่งหลอดแต่ลิงมันวับกลับบ้าน ไม่มีบูมันจะไปเก็บบูนะ โอตุสโมเซีย
ลองชิมดิดู
มองซีแอร์
สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เลนแป๊บ
ขอเช็คระยะหน่อย
ระวังซาต้าบินนะ
โอ้ยลิง
เดี๋ยวผมส่งฮอนคูไปให้เอาปะ
โอ้ยสตาร์มาหากูแน่เรียบร้อย
โดนโดนโดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ยโอ้โหฆ่ามันไม่ทัน
Ally has been defeated.
ไว้
แบงค์ฆ่ามัน
ไว้เฮลคู
ฆ่ามัน
An ally has been defeated.
ฆ่ามัน
An enemy has been defeated.
สตาร์แม่งบินมายันป้อมสองเลย
โอ้ย เซ็งว่ะ
อยู่คนเดียวไปก่อน
ไม่เมื่อกี้
แบงค์ตอนมันแบงค์ตอนมัน
มัน
วิ่งมาแล้ว
กี้ไม่เห็นนาคอส
เออวิ่งไปพุ่มนู้น
คิดว่าเมื่อกี้โดน คาเฟนี่
ขอเช็คระยะหน่อย
เชี่ยเอ้ยลิงแม่งหนังเหนียวว่ะสมแล้วที่เป็นลิงวัดหนัง เหนียวจริงๆ
ไม่มีฮอนคูเหรอ
อืมแต่มันยิงไปก็ไม่ตายหรอกก็จะไม่มีเปลือง
ตายของข้า
ทำไมต้องมีฮอนคูด้วยอ่ะ
เฮ้ย เลือดมันเหลือนิดเดียวเองนะเมื่อกี้
ทำไมต้องมีฮอนคูด้วย
ตายได้มันต้อง ได้ต้องเกมที่ปฏิจริง
อ๋อ damage ขี้ปะจิ๋ว
ทำไมคิดว่าติวเข้ามา
เนี่ยตีนกยังไม่ตายเลยเนี่ย
หน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
อุ้ยไอ้เชี่ยแม่งมาสองคนอีกแล้ว บนสองตัวจ้าลิงกับนาคอส นาคอสน่าจะลงไปแดงแล้ว
ผม ผมว่าผมส่งคนครูไปเลยนะ
ลิงก็ลงไปแล้ว
เหี้ยมันวิ่งผ่านหน้า
อุ้ยตกใจโอ้โหตกใจ skill ลาวิว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่โดนว่ะโคตรท้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหลิงแม่งรอดอีกแล้ว บ้าน่ะ แล้วกูตายเลยแหละ
An ally has been defeated.
โอ้โหลิงแม่งเหลือขีดเดียว
กลับไปทุบเลยนะ
อยู่นั่นแหละลิงอ่ะ
Ultimate!
นี่มันฝังผมไอ้เหี้ย
มันตีแล้วโตโร่
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เงาคุณธรรม
โตโร่สวย
You have defeated an enemy.
ไปถึงก็บิวสวย
ซอย
อือหือ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซอยถึงแม้จะเบาก็ตาม ซอยซอยไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลย
อ่าข้างล่างอ่ะข้างล่างไม่สวยละข้างล่างไม่สวยแล้ว
ฮะ
ข้าง ล่างไม่สวยละ
Your tower has been destroyed.
มันนี่
สลับเลยมาเราวิ่งวิ่งขึ้นบน ไปอ้วนวิ่งไป
เฮ้ย เซ็งว่ะ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราค่อยๆเล่น
มัน damage เท่าขี้ปะติ๋ว
ลาวิวต้นเกมมันก็อย่างนี้แหละ
เท่า
ลองชิมดิดู
late game มันแรงนะลาวิวอ่ะ
มันก็ไม่ค่อยต่าง
เออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จากคาเฟ่อะไรหรอก ที่ลิงเล่นกูว่า
เมื่อกี้กำลังจะพูดเลยว่าเออลาวิวไม่เป็นไรหรอกต้นเกมมันคิดประติ๋วดูพี่ดี02หันไปดูสกอร์อ้าว02เหมือนกูเลยนี่หว่าไม่พูดละ
ลองชิมดิดู
ไม่ผมจะบอก
เออ เออ
เออโตโร่พอแล้ว
ผมหนึ่งผมหนึ่ง อันนั้นโดนป้อมตีอันนั้นโดนป้อมตี
ห้าวหาญเกินไปแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อีกตัวหนึ่งโดนป้อมตีไม่เสียสกอร์
ขึ้นไปเยอะเลยข้างบนอ่ะมันจะโถมแล้ว โตโร่เลือดน้อยมันโถมแน่นอน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เฮ้ยมันมามันมา
หมาว่ะ
สวยเออนั่นแหละ
เออทำไมต้องเป็นกูโดนขัง
โอ้ ตีเบา โอ้ตีไม่เข้าโอ้
เออยิงยิงอืม
เอ้ยเอ้ยเอาแบงค์มาแล้วแบงค์มาแล้วต้องเข้าต้องใส่สุด
อืมอืมอื
An enemy has been
ม
ตี
defeated.
เฮียนาคอสมาลาก่อนทุกคน
อยู่ตีอยู่ ตีอยู่แต่มันตีไม่เข้าเลย
เฮียนาคอสแม่งมาเคมหมดเลย แบงค์เฮลมี
ชีพไก่แล้วไง
นาคอสนาคอสแม่งมารับเลย
ไอโตโร่ไปควิด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ทำไม่ได้โตโร่ถอยมาก่อนทำตัวน่ากินไว้
คุ้ม ใครจะไปกินโตโร่ไอ้ ใครจะไปกินโตโร่ฮะถามจริง
เออว่าใคร จะกินโตโร่วะใช่ปะ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ผมเหรอ คือฮอนคูกูโดน
เมียวว่าแล้วเชียว
เห็นนะแบงค์เห็นนะ มันไม่กลับบ้านเว้ยแบงค์
ขึ้นมาดิ
เราต้องสนองมันหน่อยละ
ลิงหาย
ถูกโจมตี
ลิงมันอยู่แถวแถวแอลขวาครับแล้ว
สวย
ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ถ้าผมเดาผิดก็อยู่หน้าผมนั่นแหละ ลิงมันชอบไปไหนมาไหนกับนาคอสมันน่าจะเป็นเพื่อนกัน
ผมเล่นรูนอะไรวะทำไมคิแม่งเบาชิบ ถ้าตีโคตรเบาตัวเฮียอะไรวะ
แมนลืมใส่รูมาเปล่า
มึงขวาง
ใส่รูนเวทมาเปล่า
เอ้ยโดนลิงอะสวย
Defeated an enemy.
บน
กำลัง
ดูแลป้อม
บนบน
เดินไง
บนเดอร์เดี๋ยวดันล่างให้
บนบนบน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกาย
บนละบน
ไปแมนไป
ก่อนสู้
ไม่น่า
ละบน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 
แมนไปแล้วแมนกลางแมนแมนกลางแมน
อะไร
กลางไม่
มากลาง
กลางมันมาแล้ว
ถูกโจมตี
ผมนึกว่านี่คลิปไง
สวยครับ เฮ้ยรับน้องรับน้องรับน้อง
Tower.
ลอง
รับน้องรับน้อง
มาอยู่
อยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
Shut down.
ชิปไก่แล้วไง
ชิปหายแล้วกูมาตายทำไม
พาผมมาตายว่ะ
วิ่งโอเค
ยี่รอด
Enemy double kill. Enemy onslaught.
เนี่ยเราไปกันหมดเลย
ที่พาผมมาตายว่ะจริงๆผมพูดอย่างนั้นอะโคตรโคตรทุเรศเลย
เฮ้ยพันนี้
สู้ตัวจริงมาแล้ว
ที่พาผมมาตายวะ
ไม่ได้พามา
ป้อมเลน
ไม่ได้พามาตาย
ถูกโจมตี
เป็นห่วงน้องเฉย
ผมจะเป็นแครี่ที่ดีอ่ะผมยังกองอยู่บ้านตอนนี้แล้วก็ฟาร์มชีวิตรัวๆแล้วก็ไม่ไปบวกกับใครละ ไม่ตีเบาเกิน
ขอเช็คระยะหน่อย
ๆมันเอาบอดัมมาเล่นต้นเกม
โคตรทุเรศเลย
เออว่ะแครี่เราโคตรจนเลย
ไม่ ตีใครไม่เข้าเลย ส่งพันครูไปเถอะ
อะไร
แมวโดนใคร คีบเข้าอีกแล้ว
ไม่โดนหาอะไร
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เอามันมาเอาแทงมันออกไปก่อนมา
Slayer
โอเคพอปล่อยมัน
อืมมันฟิกอะ
เดี๋ยวคิดทำงานหาเงิน ทำงาน
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ทำงาน
ระวังลิงเดอร์
ทำงานรับใช้ชาติหาเงิน
ทำงานรับใช้ชาติก็มา
แต่เองได้รับใช้แน่นอนแหละ ใบดำหรือใบแดงดี
จังหวะนี้ต้องแดงแล้ว
ใบแดงพี่ ต้องใบแดงดิพี่ระดับเนี้ย
ทบหนึ่งโดนช้อนง่าแน่นอนนั่นไง คุยไม่ทันขาดคำเลย
เหี้ยโคตรแรง ไปกูเลย มาผมจะตัดระยะไกลให้จะได้เบา
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
An ally has been defeated.
อุ้ย สวยจัด
เอ้ยโดนว่ะ
เออยิงโดนกับเขาสักที
สวยว่า
สวยว่า
อ้าว
ๆอ๋อก็เล็งเล็งตั้งนานแล้วไง
แบงค์ขีดซะแล้ว
ก็คือเล็งไว้ตั้งนานแล้วระดับเนี้ยไม่มีพลาด
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
นานมาก ระวังลิงตัวนะยังไม่นั่นไงไม่ทันขาดคำเลยเชี่ย
ยังไม่ตายพี่
พี่ไล่เองพี่ไล่เอง
ใช่ไหม ถ้าไม่ตายผมเครียดเอาจริง
กลางสอง กลาง
ไม่ตายเครียดอ่ะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันโถมแล้วมันโถมแล้ว
โอ้ ยพี่จะตาย พี่ตายแล้ว
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
วินนี่แม่งยิงพี่ 5D ต้องกลาง
ไอ้เหี้ยกลางเข้า
Your tower has been destroyed.
แล้วก็ทิ้งแดง
ไปทิ้งไม่กันกลางเลยอะ
พูดหยอกๆนะ แมนพูดต่อพี่ผมไม่รู้นะ
Your team has destroyed a tower.
เออ
ส่งคอนคูไปละโดนโดนอย่างเองโดน
โดนนี่ไงโดนตัวนี้กูว่าแล้ว
โดนหัวดำไง
ไปละเจอกันหมอดำมันเปิดแมปอยู่ลาวิวระวังอยู่คนเดียวด้วยตุย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
อืม ตุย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 
Holy Dragon has been
ดูดอก
เนี่ย
defeated.
ผมเช็ค map แล้วไงคือผมเช็ค map แล้ว
คาเฟ่ตาย
You have
เฮีย
ไอ้เหี้ย
defeated
มาแล้วนาคอส
นาคอส กลับก็ได้ไอ้เหี้ยนาคอสโผล่งั้นนะ
ลาวิวมาเร็วมาตรงกลางด่วน
ลองชิมดิดู
Double kill.
กำลังวิ่งอยู่ ถ้าคนจะตีแดงเซลฟี่ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเซลฟี่ไม่ได้ตี
ไปเลยตีกลางตีกลางดันตีกลางขึ้นมา
Down.
เอาโล่ล่อไว้ทำตัวน่ากินไว้นั่นแหละ
An ally has been defeated.
โดน
สู้เขาเซฟิตสู้
Onslaught.
ใส่สุด
แมนโคตรแน่นเลยอ่ะ
ใส่สุด อ้าวกูกดโล่ตั้งนาน
อุ้ยแม น
Has been defeated.
สุด
กดโล่ตั้งนานแต่ป้อมไม่ตีกูเลยสักดอก
แมนสุดยอดเลยอะแมน
โอ้เน็ตไหลเน็ตไหลเน็ตไหล
แหมทำอะไร
Has destroyed a tower.
เน็ตไหลเน็ตไหล
แนทกลับเร็ววิ่ง โอ
ตามอยู่เน็ตไหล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 ใจเย็น
้
เน็ตโอ้ พี่ เน็ตแม่งไหล
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
เมื่อกี้โดนนาคอสใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่เหรอเลือดเต็มหลอดเลยนะเราอะ
Dark Slayer has been defeated.
เลือดนักสู้ในตัวข้า
เมื่อกี้โดนนะคอใช่ถูกต้อง
มันพุ่งพล่านสุดๆ
เอาเลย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 แล้วแล้วเบียด
ว้าว
มีไหมมีฟิกไหมมีอะไรไหม
ขอเช็คระยะหน่อย
เออ skill การตีธรรมดาว่าเอาว่าผมหมดแล้ว เลยยิงมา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 เลย
ร้อย ร้อยร้อยกูแรงแล้วกูแรงแล้วไม่ใช่กู
เอาเลยตีเลยเออ เอาเลยดันขวาเลยดันขวาเลยดันขวา
แรงแล้วไงกูหาเงินกูเละ
ดันขวาสิ ดันขวาดาวิลอะเดี๋ยวผมไปเล่น
นักสู้ตัวจริง
หาเงิน
กับ
มาแล้ว
นี่เอง อ๋อแบงค์ดักใช่ป่ะโอเคโอเค
ผมหาเงินจนผมรวยแล้วไง
แบงค์ไหวเปล่าแบงค์ไหวเปล่า ว่าแบงค์ไม่ไหวแน่เลยวะ
An
เดี๋ยวผม กลับก่อนผมเล่นนาคอสเอง นาคอสไม่ต้องเจอผม อ้าวมันไปไหนวะ มันข้ามฝั่ง dark ไปแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
น่าจะไปเอาแดง มาเลยนาคอสอะมาเลย มาดิวะมา มา
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
มา มา
Shut down.
เอ้ยขีดเดียวไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
นี่ไง โดนแมงกุจิยิงไอ้โง่ ตายซะ
กันนอ
ขอเช็คระยะหน่อย
กันอยู่กันอยู่
Thank you ซอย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 
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้า
ตีไม่เข้า
เชี่ย damage ขี้ประติ๋วจริงด้วย
ละมือ
สู้เขาลาวิวยิงเข้าไป
Team has destroyed a tower.
ไป
You have defeated an enemy.
เออนั่นแหละ
สวย
ต้องใส่รูนอะไรมาเนี่ยฮะ
เออ
ผมซอยจู้อยู่
จบเกม
ซอย
ดูดิ
จบเกมนี้ออกไปดูเลยนะ
จุ
น่าจะความเร็วมั้ง
ซอยจุเป็นของกิน
ลองชิมดิ
ความเร็วด้วย มันมีรูนความเร็วด้วยเหรอวะ
ก็ความเร็วโจมตีไง
Your team has destroyed a tower.
อ๋อความเร็ว ได้ยินว่าฟาร์มเร็ว
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เฮ้ยโตโร่เขาสวยโตโร่สวย
An enemy has been defeated.
จัด
เออ
เออว่ะเอออีกแล้วลงดินไปเลยไปเอ
ตอนลิง
เออ
อนั่นแหละสวย
รอดเฉย
ฝังไปเลย ว่านาคอสอยู่แถวนี้
มันจะอยู่แถวไหนก็ช่างมัน
ใช่เอ อะไปนู่น
Your team has destroyed
กำลังไปกำลังไป
Ultimate.
ก็คือตีเบาที่หาย
โอ้ยและเฉิดฉาย ดันบนแป๊บนะ
ขออนุญาตเตือนภัยระหว่างนี้ด้วยนะจ๊ะ
แล้วคือแบบจน late game แล้วผมก็ยังไม่ได้คิว
ไรคุณจะไม่ได้คิวว่าโอ้โหคุณมันแก่ดำอ่ะ
Team has destroyed a tower.
จะมาเลียนแบบผมดิ
คือแบบว่าผม
เออให้น้องมันหน่อยให้น้องมันหน่อย
มันจะตายหลายตัวนะแต่มันไม่ตาย
คุณเลียนแบบผมไม่ได้ คุณจะมาเลียนแบบวันเดอร์เลียนแบบคืออะไรวะอะไรของกูเนี่ย
มันเหลือขีดเดียวทุกตัว
ลิงไม่อยู่อ่ะ
ซอยปั๊ม
Destroyed a tower.
ซอยจุซอยจุซอยจุแซ่บ
ไม่รู้จังหวะนี้ลิงไม่อยู่ลิงไม่อยู่
An enemy has been defeated.
ลิงอยู่ 9 วิ9 วิ
อ๋อลิงตายนี่หว่า
ๆไม่ทันอะเราได้
ใช่แต่ลิงตอนนี้เกิดแล้วลิงมันมาแล้ว มัน comeback แล้ว
เราได้กัน
ถ้าผมเป็นลิงนะผมจะทุบแรดก่อน
เดี๋ยวได้กันถอยมา
อีก 20วิมีเปิดตานะ
ไม่พี่ถ้าผมเป็นลิงมัน ถ้าผมเป็นลิงผมจะทุบนะครับ
ได้ไม่เอาไม่เอาถอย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 ก่อน
หลับอยู่พี่ถ้าผมเป็นลิง
ไปเอา dark ก่อนดีกว่า วิ่งหลุนหลุน เดี๋ยวผมดักซอยนี้
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ไม่ใช่ผมตีดาวอยู่แล้วผมตีไหวถ้าลาวิวผมตีไหวอยู่
ไม่มา
ไม่
สู้ในตัวข้ามัน
ยอดเลยแมนตีดาร์กตายด้วย
มาแมนมาเดี๋ยวพี่พาไปฆ่ามาแมนมา
โอเคพี่อย่าตายก็พอผมศูนย์คิวเลยพี่
ผมอยากวัดกันลิงว่ะและคุณคิดเหมือนผมใช่
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ไม่อยู่ว่ะ
แมน แมน
เฮ้ยใส่แล้ว
ผมติดตรง
แมน
ใส่กันแล้ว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 
แมนซอย แมนแมนแมนไม่ซอยเขาละแมน
เออแมนซอยดิแมนซอย
เฮ้ยพี่ลิง
เอาจริงๆนะไม่ใช่
ซอยจุ
ลิงลิงลิง
คือไม่ใช่ว่าไม่ซอยเว้ย
โอเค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 
ไม่ต้องไปแล้ว
คือมันไม่ใช่
จบได้ปะ
เออไม่ต้องไปแล้วโอ้จบได้แล้วเนี่ย อ้าว
ไม่ใช่ว่าไม่ซอยนะ ไม่เข้าอ่ะ
ลิงน่าจะมา
โอ้
เฮ้ย มวยโดน
เอ้ย
อะไรผม
ฆ่า
พลังแห่งการตี
ดาวอยู่จริงเลยพี่
อือ
ธรรมดาชิบหายแล้ว
อือเออสวย
จบ
เออ
จบ
เออ
เร็ว
ตายให้กูเถอะ
เร็ว เร็ว
ตายให้กูเถอะเออ
เออ
แล้วก็จบสกอร์ด้วย0 คิว
ยอดเลย วันเดอร์พี่ยังฆ่าได้หนึ่งคนนะเว้ย
แต่